กรรมที่เป็นไปเพื่อความสิ้นกรรม ภิกขุทั้งหลายกรรมสี่อย่างเหล่านี้เรากระทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้วประกาศให้รู้ทั่วกัน กรรมสี่อย่างอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายกรรมดำมีวิบากดำก็มีอยู่ ภิกขุทั้งหลายกรรมขาวมีวิบากขาวก็มีอยู่ ภิกขุทั้งหลายกรรมทั้งดำทั้งขาวมีวิบากทั้งดำทั้งขาวก็มีอยู่ ภิกขุทั้งหลายกรรมไม่ดำไม่ขาวมีวิบากไม่ดำไม่ขาวเป็นไปเพื่อความสิ้นกรรมก็มีอยู่ ภิกขุทั้งหลายกรรมดำมีวิบากดำเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายบุคคลบางคนในกรณีนี้ย่อมปรุงแต่งกายสังขารอันเป็นไปกับด้วยความเบียดเบียน ย่อมปรุงแต่งวจีสังขารอันเป็นไปกับด้วยความเบียดเบียน ย่อมปรุงแต่งมโนสังขารอันเป็นไปกับด้วยความเบียดเบียน ครั้นเขาปรุงแต่งสังขารดังนี้แล้วย่อมเข้าถึงโลกอันเป็นไปกับด้วยความเบียดเบียน ผัสสะทั้งหลายอันเป็นไปกับด้วยความเบียดเบียนย่อมถูกต้องเขาผู้เข้าถึงโลกอันเป็นไปกับด้วยความเบียดเบียน เขาอันผัสสะที่เป็นไปกับด้วยความเบียดเบียนถูกต้องแล้ว ย่อมเสวยเวทนาที่เป็นไปกับด้วยความเบียดเบียนอันเป็นทุกข์โดยส่วนเดียวดังเช่นพวกสัตว์นรก ภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่ากรรมดำมีวิบากดำ ภิกขุทั้งหลายกรรมขาวมีวิบากขาวเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายบุคคลบางคนในกรณีนี้ย่อมปรุงแต่งกายสังขารอันไม่เป็นไปกับด้วยความเบียดเบียน ย่อมปรุงแต่งวจีสังขารอันไม่เป็นไปกับด้วยความเบียดเบียน ย่อมปรุงแต่งมโนสังขารอันไม่เป็นไปกับด้วยความเบียดเบียน ครั้นเขาปรุงแต่งสังขารดังนี้แล้วย่อมเข้าถึงโลกอันไม่เป็นไปกับด้วยความเบียดเบียน ผัสสะทั้งหลายที่ไม่เป็นไปกับด้วยความเบียดเบียนย่อมถูกต้องเขา ผู้เข้าถึงโลกอันไม่เป็นไปกับด้วยความเบียดเบียน เขาอันผัสสะที่ไม่เป็นไปกับด้วยความเบียดเบียนถูกต้องแล้ว ย่อมเสวยเวทนาที่ไม่เป็นไปกับด้วยความเบียดเบียนอันเป็นสุขโดยส่วนเดียวดังเช่นพวกเทพสุภกิณหา ภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่ากรรมขาวมีวิบากขาว ภิกขุทั้งหลายกรรมทั้งดำทั้งขาวมีวิบากทั้งดำทั้งขาวเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายบุคคลบางคนในกรณีนี้ย่อมปรุงแต่งกายสังขารอันเป็นไปกับด้วยความเบียดเบียนบ้าง ไม่เป็นไปกับด้วยความเบียดเบียนบ้าง ย่อมปรุงแต่งวจีสังขารอันเป็นไปกับด้วยความเบียดเบียนบ้าง ไม่เป็นไปกับด้วยความเบียดเบียนบ้าง ย่อมปรุงแต่งมโนสังขารอันเป็นไปกับด้วยความเบียดเบียนบ้าง ไม่เป็นไปกับด้วยความเบียดเบียนบ้าง ครั้นเขาปรุงแต่งสังขารดังนี้แล้วย่อมเข้าถึงโลกอันเป็นไปกับด้วยความเบียดเบียนบ้าง ไม่เป็นไปกับด้วยความเบียดเบียนบ้าง ผัสสะทั้งหลายที่เป็นไปกับด้วยความเบียดเบียนบ้าง ไม่เป็นไปกับด้วยความเบียดเบียนบ้างย่อมถูกต้องเขาผู้เข้าถึงโลกอันเป็นไปกับด้วยความเบียดเบียนบ้าง ไม่เป็นไปกับด้วยความเบียดเบียนบ้าง เขาอันผัสสะที่เป็นไปกับด้วยความเบียดเบียนบ้าง ไม่เป็นไปกับด้วยความเบียดเบียนบ้างถูกต้องแล้ว ย่อมเสวยเวทนาที่เป็นไปกับด้วยความเบียดเบียนบ้าง ไม่เป็นไปกับด้วยความเบียดเบียนบ้าง อันเป็นเวทนาที่เป็นสุขและทุกข์เจือกัน ดังเช่นพวกมนุษย์ พวกเทพบางพวกพวกวินิบาตบางพวก ภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่ากรรมทั้งดำทั้งขาวมีวิบากทั้งดำทั้งขาว ภิกขุทั้งหลายกรรมไม่ดำไม่ขาวมีวิบากไม่ดำไม่ขาว เป็นไปเพื่อความสิ้นกรรมนั้นเป็นอย่างไรเล่า คือสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติสัมมาสมาธิ ภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่ากรรมไม่ดำไม่ขาวมีวิบากไม่ดำไม่ขาว เป็นไปเพื่อความสิ้นกรรม ภิกขุทั้งหลายเหล่านี้แลกรรมสี่อย่าง ที่เราทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้วประกาศให้รู้ทั่วกัน